ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวค่ะ
นี่นี่นี่
คนสวยคนสวยคนสวย
สวยนะอย่าง อ่ะ
ใช่โอ้
ป้อนอะไรเลยยื่นยื่นให้เลยยื่นให้เลย
ให้เลย
นี่
แม่แม่คุณแม่ให้ก่อนครับ
<laughs>
ให้ให้คุณยายหน่อย เดี๋ยวคุณยายเขาจะลงน้ำ
จะโมโหนะ
ไม่ไม่โอ้หรอก
เอามาให้ไม่ต้องปอกเปลือก เขากินได้ไม่ต้องปอกเปลือก
ตัวเล็กตัวเล็กจะปอกเปลือกให้ยายด้วยนะตัวเล็ก อ่ะยื่นให้ยื่นใส่งวงเลยลูกยื่นใส่งวงเลย
นี่ นี่
ก็เดี๋ยวป้อนก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยยืนถ่ายรูปก็ได้ครับผมเดี๋ยวป้อนให้ให้กินก่อน
หนูอย่าโยนดิ
ก่อนเลยก่อนเลย
หนูอย่าโยนดิหนูให้แบบนี้สิ ห้ามโยนอ่ะห้ามโยน อ่ะยื่นวางดีๆวางดีๆโอเค อร่อยไหม อร่อยไหมอ่ะยื่นวาง
อร่อยไหม ตัวเล็กถามว่าอร่อยไหม
ห้ามโยนห้ามโยนโอเค
เอาอีกเอาอีก ยื่นให้คุณยายอีก
ครับ อันนี้คนให้ก่อนล้างนะครับตรงนี้ก่อนล้าง
นี่ก็น่าจะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวแวะแวะมาที่หมู่บ้านช้างนะครับแล้วก็พอดี สะดุดสะดุดตาชุดบิกินี่คุณยายนะครับผมก็เลย
ยังไม่หมดเลย
จอดรถเลยจอดรถเลย เดี๋ยวแล้วจะเดินไหวไหมเนาะยายจ๋านั่นน่ะสิ ตอนไปอะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเรามีเป้าหมาย เรามีเป้าหมายว่าเราจะไปบ้านปุ๊กกี้นะครับแต่ว่าขากลับนี่แหละจะหมดแรงนะครับผม แต่นึก
เอาให้ให้ดิ
ให้เลยครับให้เลย คุณยายมองคุณยายเคืองว่ากล้วยฉันนั่นนั่น
ให้พวงเลยเนี่ยเอา
ฮะ
ให้สิ
อุ้ยคุณยายกางเกงในหลุดเหรอ มันตึงเหรอ เอาไปฝั่งนู้น เอาไปฝั่งนู้นก่อน ไม่ไม่ เด็กน้อยเก่งมากๆเลยครั
ไปให้ตรงนู้นไป
บ
เอาไปให้ตรงนู้นอ่ะไป
เอามาเนี่ยเอามาให้คุณยายมาตรงนี้ลูก
เอามาทางโน้น
เดี๋ยวมานี่มา
เอาพา
อันนี้มานี่มาอ่ะให้ใกล้ๆเลยให้เลยให้เลยให้คุณยายยื่นให้เลยลูกยื่นให้เลย ยื่นให้เลยครับ นี่ <laughs> โอเค โอเค นะครับน้องเก่งมากนะ ระวังรถลูกระวังรถ
นี่นี่ให้ตัวนี้
ยืนข้างๆแล้วก็ถ่ายรูปก็ได้นะครับผมแต่เวลาป้อนเสร็จ
เอาพี่ยังไม่ปอกเปลือก
<laughs> ให้ยายเริ่มปอกเปลือกแล้วนะเดี๋ยวมายืนเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับผมมายืนมายืนข้างซ้ายขวาเลยก็ได้ครับผม โทษทีครับโอเค อ่าไปยืนข้างๆเลยพ่อควานดู โอเคขยับเข้าไปใกล้เลยเลยครับไม่เป็นไรครับผมโอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับจะขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึง โอเค นะครับผมโทรศัพท์มา <laughs> ขอความชวนรอดท้องแล้วนะ รอดท้องสะเดาะเคราะห์นะครับเป็นความเชื่อนะครับผม
ทำไมเขาปอกเปลือก
เขาเขาเริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วครับผม <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นปกติเขากินแต่ว่าพอพอกินไปเยอะแล้วเริ่มอยู่ตัวก็เริ่มปอกเปลือกนะแม่แม่ดูนะยายปอกเปลือกแล้วว่า อันนี้คุณยายปอกเปลือกแล้วแม่แม่ครับ เจอกล้วยคุณแม่นุนุชไปห้าถุงนี้คุณยายถึงขั้นปอกเปลือกเลยนะดูดูปอกเองเลยนะเห็นไหมเห็นไหม เก่งมากเลยนะ อืมขนาดกล้วยยังปอกเปลือกได้นะเงาะไม่ต้องห่วงทุเรียนนี่ไม่เหลือครับผม กินทั้งลูกเลยทุเรียนอะ ปอกเปลือกเองใช่ใช่ ปอกเปลือกเองเลยนะไม่ดูนะ เห็นไหมเพราะว่ามันเริ่มจะแบบว่าอยู่ตัวแล้วก็เลยต้องปอกนะครับผมสักพักก็ ถ้าได้อาหารชนิดอื่นหรือว่าขับถ่ายออกก็จะกินได้อีกนะครับ ยายจ๋าอิ่มแล้วเลยปอกเปลือกคุณยายเก่งมาก <laughs> แต่เขาเก่งจริงนะเขาปอกเปลือกได้แบบ โดยโดยเปลือกมันมันอ่อนๆเนาะมันไม่ได้แข็งคือแบบว่าแค่บีบนี่คือแบบว่ามันก็ร่อนออกได้เลยนะ
กลับเป้าไปแล้วนะ กลับแล้วนะ
<laughs> กินก่อนไปหาปุกกี้ก็ไม่กินใช่พี่แมว พอไปหาปุกกี้ก็ไม่กินนะครับผม บ๊ายบายขอบคุณนะครับผม
จับป่ะ
จับจับแล้ว <laughs> สวัสดีคุณป้าประภาสีนะครับยายสวยมากเลยขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่ไหมครับอยู่ตัวแล้วนะ โอ้ยปอกเปลือกแล้วไหมคุณยายเห่าไหม ปอกเปลือกแล้วนะนี่ปอกเปลือกจริงๆนะ เอาไปอยู่ใกล้ๆน้องแสนดีนู่นๆ อยู่ใกล้ๆน้องแสนดีได้อยู่ เขียวรูดซับครับวันนี้คุณยายของเราเขียวรูดซับ